เบิดแล้วบ่เนี่ย บรรยากาศในตอนเที่ยงมื้อนี้ครับพี่น้องเนี่ย โอ้ มา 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 ผู้ใดอยากมากินข้าวกินน้ำ ซุมข้าวเที่ยงนำ มาเด้อพี่น้องเด้อ
เสียเพชรไปไส
นี่ครับ ชีวิตบ้านๆ อีสานบ้านเฮาเนาะ เบิ่งเอาเลยครับ ตัวบักใหญ่ครับอยู่นี่ ผลงาน ผลงาน ตัวเดียวก็อิ่มเบิดบ้านแล้ว ต้มป่นเนาะรุ่นนี้
ทอดก็มีได้ปลากี่เดือน
บรรยากาศดีดี ผู้ใดอยู่ในบ้านอยู่ก็ฟ้าวมาครับพี่น้องตอนนี้ ปิ้งปลา
มีของมาใส่อยู่บ่
โอ้ย นี่แหละครับ อีสานบ้านเฮาสุดยอดเลย หาอยู่หากินกันไปครับ ไปพู้นกินปลา มาพี้กินข้าว มีแต่อยู่แต่กิน บ่อึดอยู่อึดกินครับ
ไป ไป มากินข้าวมานะ
กินข้าวก่อน กินข้าวก่อน
มากินข้าวก่อน มากินข้าวก่อน ซั่นบ่ได้ลุงว่าเราไปทางนั้นแล้ว <laughs> เราเสียมาปิ้งอีกอยู่
คันสิกินก็กินเอาซุมปิ้งโลด
นี่เด้ ปิ้งแล้วนี่ มาแม่ มาแม่ เอา มาแล้วครับ แม่บ้านเพิ่นเอาแนวกินมาส่งอีกต่างหาก ว่ามันลาบเนื้อซ้ำบ่ล่ะ
เอาก็เรียกร้องเอาแจ่วนี่เด้ ได้แจ่ว
โอ้ ได้แจ่วอีหลีบัดนี้ โอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆ แนวคัก
แซ่บเท่าละปิ้งปลา ลักเอาจะเป็นหยัง
เอา ฟ้าวมา ฟ้าวมาครับ เดี๋ยวจักหน่อยซุมข้าวนำกัน
ว่ามันตาย มันบ่แม่นตัวนี้
โอ้ย บ่ตายละ ดิ้นดงๆ อยู่ โอ้ย อย่างคักเลยบัดนี้
มา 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 มากินก่อน
ของแซ่บ ของแซ่บ มาซุมข้าวเที่ยงนำกันนะครับเด้อบัดนี้ เบิ่งเอา เบิ่งเอา มีหยังแน่เนี่ย ก้อยกุ้ง เอาเลย ปลาทอด
ปิ้งกับแม่เนี่ย
ปิ้งปลา ปลาย่าง
ปิ้งกับแม่
สดๆ เลย นี่สุดยอดความแซ่บมื้อนี้ เอาวงไปส่งยางขึ้นมาเร็วเถอะวง
ให้บัดไป
<laughs> เลยได้มาซุมข้าวเที่ยงพอดี บรรยากาศกลางทุ่งนาเลยครับ อันนี้ <laughs> ผู้มาส่งพี่ <laughs> มา มากินข้าวย่าง <laughs> กินปลาย่างข้าวเที่ยงนำกันครับพี่น้อง บรรยากาศดีหลายครับตอนนี้ เชิญเด้อ เชิญเด้อ โอ้โห ใหม่แล้วตัวนี้ โทษ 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 ลืมเบิ่ง มันลงยังไงเนี่ย โทษ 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 เพียครับ ปลาค่อใหญ่ก็ได้ เอา ฟ้าวมาครับพี่น้อง ฟ้าวมาเด้อบัดนี้ ขออนุญาตกินข้าวก่อนบัดนี้